ทราบข่าวเนี่ยนะครับว่าทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ มีการประชุมพิจารณา แก้ไขกฎหมายเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับการ ปกครองดูแลบุตรเนี่ยนะครับ ซึ่งมีมาตราอยู่มาตราหนึ่งเนี่ยนะครับ มีการระบุ ได้ใจความในทำนองว่าข้อความจะไม่เป๊ะตามที่ขอแก้นะครับ แต่ข้อความดังกล่าวก็มีใจความในทำนองว่าเนี่ยนะครับ การเลี้ยงดูบุตรเนี่ยนะครับ ห้าม ไม่ให้มีการ เฆี่ยนตีบุตรนะครับ หรือ ว่ากล่าวในลักษณะที่เป็นการ รุนแรงทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจของเด็กนะครับ ความหมายจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่ง ก็มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วยกับร่าง การแก้ไขกฎหมาย ดังกล่าวเนี่ยนะครับ ซึ่ง ในความเห็นของทนายแล้วนะครับคิดว่า กฎหมายดังกล่าวไม่ควรที่จะ มีการตราขึ้นนี่นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ในการเฆี่ยนตีบุตรเนี่ยนะครับ หากกระทำการพอสมควรเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับหน้าที่ในการปกครองหรือกำราบ นิสัยความเกเรของเด็กเนี่ยนะครับ หากกระทำการเพียงพอหรือทำการที่ไม่รุนแรงเนี่ยนะครับ บิดามารดาก็สามารถที่จะกระทำการได้นะครับหากบิดามารดานั้นนะครับกระทำการที่รุนแรงเกินกว่าหน้าที่เกินกว่าสมควรที่จะบิดาที่จะต้องกระทำต่อบุตรเนี่ยนะครับ มันก็มีประมวลกฎหมายอาญาอยู่แล้วเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะมาปรับใช้ ลงโทษบิดามารดาที่ เฆี่ยนตีบุตรรุนแรงเกินความจำเป็นหรือ ลักษณะที่เป็นการทำร้ายบุตร นะครับ มองพฤติกรรมแล้วไม่ใช่เป็นการเฆี่ยนตีเพื่อสั่งสอนเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะนำกฎหมายอาญามาใช้บังคับอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ การที่ตรากฎหมายนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งผลให้การปกครองดูแลบุตรเนี่ยนะครับ คือบุตรแต่ละท่านเนี่ยนะครับ บางคน ก็เด็กก็อาจจะค่อนข้างจะเกเรเนี่ยนะครับ มันก็จำเป็นจะต้อง ใช้วิธีการ แบบสมัยก่อนมาปกครองดูแลบ้างนะครับ อย่างเช่นการเฆี่ยนตี หรือการดุด่าว่ากล่าวต่างๆเนี่ยก็สมควรที่จะต้อง นำมาใช้ นะครับ ให้พอสมควรนะครับ การ เรามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับ หากเด็กดังกล่าวเนี่ยนะครับ รู้ว่า กฎหมายดังกล่าวมีการบังคับใช้เนี่ยนะครับ ถ้าเด็กนะครับยังยึดมั่นนะครับ ว่าตนเองได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายดังกล่าวเนี่ยนะครับ และปฏิเสธการ สั่งสอนปฏิเสธการ ว่ากล่าวอบรมตักเตือนนะครับ ปฏิเสธการ ตำหนิจาก ผู้ปกครองจากบิดามารดาแล้วเนี่ยนะครับ ความวุ่นวายในสังคมครอบครัว ใน ระหว่างพ่อแม่ลูกเนี่ยนะครับ มันก็จะยิ่ง เกิดความ วุ่นวายขึ้นนะครับ ฉะนั้นก็ฝากวิงวอนเนี่ยนะครับ ทาง สภาผู้แทนราษฎรหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในการพิจารณากฎหมายดังกล่าวนะครับ ช่วยพิจารณานะครับ ให้ ท่วนทีในประเด็นดังกล่าวด้วยนะครับ